กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับในช่วง เข็มขัดสั้นวันอาทิตย์นะครับก็เป็นรายการที่แบบว่ามันเริ่มต้นคลิปมาแบบนี้ แต่ตอนจบเราไม่รู้นะครับว่ามันจะเป็นยังไง อาจจะเห็นปากผมแปลกๆนะครับพอดีว่า เพื่อนบ้านปล่อยยุงมากัดลูกผมนะครับผมก็เลยไป ล้อเล่น <laughs> ผมเล่นกับลูกนะครับ ลูกมันกระโดดใส่ ความรู้สึกเหมือน โดนต่อยเลยว่ะ จริง ไม่ได้มีความรู้สึกนี้มาเป็น10 ปีแล้วนี่ครับหลังจากมีลูกมีเมียเนี่ย โอเค อาจจะเจอหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร มันจะเป็นยังไงนะครับ อาทิตย์นี้ไป มันไม่เป็นไปตามแผนงั้นหรือ โอเคเหมือน น้ำแข็ง <laughs> กะจะให้น้ำแข็งแตกนะครับ แล้วก็ใบไม้แผ่ออกมาอย่างเงี้ย น้องมาพอดีนะครับนะ เมื่อคุณดูสกูบี้ดูมากเกินไป โอเคเคยดูหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจเอาถุงดำนะครับมาคลุมตัว อันนี้เป็นบ้านผีสิงนะครับ ไม่ใช่เรื่องจริง บ้านผีสิงฝรั่งเขาเน้นแนวฆาตกรนะครับ ไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเราเน้นแนวผี พูดไปก็เจ็บปากประตู โอเค ประตูน่าจะเสียงดังนะครับกูปีนแบบนี้เลย กูดูสกูบี้ดูเยอะ ถ้าผมพูดผิดผิดถูกถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ ปากผมบวมอยู่ตอนนี้ หลบไป โอเค เทพแล้วนะครับแค่นี้ วางเลื่อยก่อน เดี๋ยว <laughs> แล้วมึงมาขโมยเลื่อยฆาตกรเนี่ยนะ ไม่แน่ใจแฮะว่าเคยดูเคยแล้วล่ะ อีกรอบ ใครต้องการฟิลเตอร์ไหม ใช้โดรนนี่ แล้วจะเจออะไร โอเค บินโดรนได้ smooth มาก คนวิ่งหนีหมี แกล้งพ่อ โอเค แกล้งพ่อนะครับ ได้ดีกว่า Scary Movie พ่อกำลังเดินปิดไฟอยู่ เอาแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหลแล้วนะครับ ไหนดูสิ จะเป็นยังไง เปิดไฟดูไม่เจอ บ้านใหญ่จังวะเนี่ย มีไฟกี่ดวงวะเนี่ย <laughs> ผมชอบท่าว่ะ เอากูปาเลยกูปาอะไรไม่รู้แต่กี้ปาหมวก ใครอะ ใครอยู่ตรงนั้น <laughs> พ่อวิ่งหนีเนี่ยแบบนี้โอ้ เรามาเริ่มต้นวันด้วยรอยยิ้ม อ๋อ <laughs> ฟิลเตอร์อันนี้ฟิลเตอร์ <laughs> เฮ้ยอันนี้เคยดูแล้วฟิลเตอร์ อันนี้เคยดูแล้วนะครับแต่ โอเคไม่ใช่อะไรที่แบบว่าน้องส่งมาให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นผ่านได้ The Attack To โอเค อันนี้ก็ตกใจนะครับ แล้วก็ขำตัวเอง ม้วนสายเองสายมาแตะดากเองแล้วก็ตกใจเองนะครับ ได้อยู่ หมีอีกแล้วเหรอ โอเคหมีเข้ามาในเมืองนะครับ อย่าบอกว่าน้องจะโดน ไม่นะ โอเค โอเคน้องเข้าเมืองเนี่ยทำไมผม โคตรรู้สึกแปลกเลยว่าเวลาพูดเนี่ยแม่งบวมหนักกว่าเดิมอีกทีนี้ โอ้โหช้ำด้วย เยี่ยมความรู้สึกที่ไม่ได้โดนต่อยมาเป็น10 ปี <laughs> ทำไม เอาขอเหรอ อ๋อ น้องขอเล่นต่อ อ๋อทำไมภาพมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยวะ อ้าว หายเฉยเลย หลังจากดูคลิป นี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เกิดขึ้น มัน unexpected ตรงไหนเนี่ยมีมาสคอตนั่งรถไฟเฉย Save and secure โอเค ล็อกแล้ว อะ อย่าทำประตูบ้านแบบนี้นี่ครับแม่งโดนงัดง่ายมาก
Now, numbnuts.
You know who my father is?
What? Your mother didn't tell you?
รู้ไหมพ่อผมเป็นใครทำไมอ่ะแม่มึงไม่ได้บอกเลยโอเคอันนี้เคยดูแล้ว
To cry.
ซาโตะไคบะ
What the fuck, Blaine?
โอเค โอเคไข่บะไข่บะจากยูกิจากยูกิไหม
The rope.
เชือกนะ
There you go.
เอาเลยบอสขึ้นบอสขึ้น <laughs> เฮ้ย boss fight เงินเลย ไม่ได้ทำนานมากแล้วนี่ครับ boss fight เนี่ย ใครสนใจนะ <laughs> บอกได้ไหม ฉันจะเริ่มทำแบบนี้ยังไงล่ะ เขาแจกใบปลิวนะครับแต่คุณเอาปากกาไปเซ็น แล้วคุณก็ยื่นให้เขา เยี่ยมเดี๋ยวผมทำบ้างนะครับแบบนี้ <laughs> น่าสนน่าสน คุณแจกใบปลิวครับ อย่าเตะกูนะกูขอร้อง <laughs> อันนี้คือ โอเค โอเคอันนี้น่าจะกวนตีนนะครับแบบนี้ โอเค โอเคกวนอันนี้กวนจริงๆให้รถหยุดตรงทางม้าลายนะครับ แต่ใช้ได้นะ แต่ถ้ามาบ้านเรานี่กูว่า ขัดขวางทางจราจรนะ200คนละ200ตะกี้กี่คน ดีไม่ดีนี่อาจจะเป็นแบบว่าประมาทนะครับ อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ 1,500 คน 1,500 มา ผมล้อเล่นแม่ ไม่เคยขโมยอะไรเลย เจอกล้อง <laughs> ประเด็นคือลิกโลมึงมาอีกเนี่ย ไม่ไหวละติดลมอีกสักอัน โอเคผมว่าผมพอดีกว่านี่ครับ โอ้ยเจ็บปากพอดีกว่าเจ็บปาก <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่พาหน้านะครับบายสวัสดีครับเจ